สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังนะคะพี่น้องขานะคะ เจ๊ตังก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเอ่อตัวเลขนะคะ ของท่านสทนะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังจะลงตัวเลขให้ ท่านผู้ชมดูนะคะก็เป็นเอ่อ เอ่อตัวเลขนะคะมีกี่ตัวนะคะเดี๋ยวเจ๊ตังจะถ่ายแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมดูนะคะฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับตัวเลข ที่ลงให้นะคะสำหรับงวดที่หนึ่งงวดที่สองนะคะก็มีคนโชคดีนะคะมีคนโชคดีหลายคนเลยเนาะ วันนี้ก็ไม่ลืมนะคะไม่พลาดนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ตามที่ได้บอกกับท่านผู้ชมไว้ว่าวันที่ยี่สิบห้านะคะท่านสทจะเอา ตัวเลขโชคลาภให้นะคะก็อยากให้ทุกคนโชคดีเนาะ เจ๊ตังก็ได้ติดต่อกับคนที่ขายไอติมนะคะเพราะว่าเขาบอกว่า จะเอาตัวเลขให้นะคะจริงๆอ่ะพอดีว่าตอนนี้นะเจ๊ตังอยู่ที่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ ก็เลยต้องขอโทษด้วยดูเวลาไปทีแรกว่าจะลงให้เที่ยงนะคะแล้วทีนี้ พอพอดีว่า ดูนาฬิกาแล้วมันเลทไปนะคะตอนนี้บ่ายสองนะคะแต่ยังไงก็ไม่ลืมนะคะเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเอ่อ ถ่ายภาพนิ่งนะคะให้ท่านผู้ชมดูนะเพราะว่าเจ๊ตังอยู่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะสำหรับงวดวันที่ เอ่อ หนึ่งสิงหาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สามนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเนาะที่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมองนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละที่เจ๊ตังขอพรโชคลาภวันนี้เจ๊ตังก็จะขอเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่าเราอาจจะโชคดีหรือเปล่าในงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะลงตัวเลขให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอไปนั่งก่อน ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะตัวเลขที่เอ่อได้จากเอ่อ ที่เอ่อบ้านบ้านดงเกลือนะคะตัวเลข ตัวเลขท่านสทนะคะที่ได้มาจากบ้านดงเกลือนะคะ ก็เจ๊ตังก็ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมดูนะคะตัวเลขที่ได้มาก็คือ มีห้าหกแล้วก็หกเจ็ดนะคะห้าหกหกเจ็ด สองเจ็ดและเจ็ดเจ็ดนะคะห้าหกหกเจ็ด สองเจ็ดและ เจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็ เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะคะสำหรับตัวเลขอันนี้นะคะ มองเห็นในกระจกนะคะถ้าใครไปดูคลิปก็จะเห็นนะคะที่ อยู่ในกระจกนะคะจะมีสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะสองเจ็ดเจ็ดสอง หกเจ็ดก็มีนะคะหกเจ็ดก็มีนะคะ หกเจ็ดก็มีแต่ว่าวันนั้นส่องส่องตรงที่เอ่อ รูปตรงตรงโคนต้นไม้นะคะก็มีหลายคนที่มองเห็นเป็นห้าเจ็ดเนาะ ห้าเจ็ดก็มีหกเจ็ดก็มีนะคะ สรุปแล้วนะคะสรุปตัวเลขนะคะก็คือ ของท่านสทนะคะที่เอ่อเขียนกระดาษ ติดไว้นะคะเขียนกระดาษห้อยไว้นะคะ ตรงรอบบริเวณนะคะแม่ทิพย์เกสรนะคะท่านผู้ชมมีเลขห้าหก หกเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ด ห้าหกหกเจ็ด สองเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในงวดวันที่เอ่อหนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะคะอันนี้ก็เป็นงวดที่สามนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า คนที่สื่อกับเอ่อแม่ทิพย์เกสรได้ ก็ เอ่อหลายคน รอ รอรอท่านสทนะคะรอตัวเลขท่านสทเพราะว่ามีความชัดเจนมากแล้วนะคะสองงวดนะคะ อันนี้เป็นงวดที่สาม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โอ้นะคะวันนี้มามากับน้องเจดท่านผู้ชมแล้วก็มากับเจวานะคะเจวาชาแนลอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับ
นะคะ
ฝากเจษฎา Channel ด้วยนะครับ น้องชายเจ๊ตังนะครับผม
ค่ะ คือกันเนี่ยว่าพี่น้องไม่คือนะคะ <laughs> ไม่คือเท่าไหร่นะคะคนนี้เขาจะหน้าเรียวๆคนนี้เขาจะหน้าอวบๆเป็นยังไงบ้างมาสำนักสงฆ์คนเยอะไหม
เป็นเป็น ก็คนเยอะมากครับ แล้วก็
คนเยอะมาก
อ่ามีอ่าคนหลั่งไหลมาทำบุญตลอดเนาะ
เนาะเยอะมากเลยนะเมื่อเช้านี้
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้มา
สวัสดีครับ
มาจากไสเนาะ เอาเหรอคะมาแต่อำนาจเจริญบอกกำลังบอกแฟนคลับว่าได้ตัวเลขมาจากไอ อ่าที่ไอ้บ้านดงเกลือ เพราะว่าปกติไอ้ท่านสทใช่ไหมคะจะไอ้ห้อยตัวเลขไว้ตรงไอ้ ข้างๆอ่ะแล้วเขาโชคดีกันสองงวด แล้วทีนี้เขาก็ส่งตัวเลขมาให้ก็เลย จะบอกแฟนคลับ เอาด้วยไหมอ่ะ <laughs> มีตัวเลขนำโชคมาให้นะคะเดี๋ยวบอกคุณแม่ก่อนเนาะ ห้าหก ห้าหกหกเจ็ด ห้าหกหกเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดแสดงว่าจดแล้วใช่ไหม ค่ะ นะคะ กำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องนะคะก็มีแฟนคลับมาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ทั้งเห็นตัวจริงและไม่จริงเนาะพี่น้องนะ
จ้า แค่ตังค์มันบ่นี่
เจ๊ตังค่ะ
นั่นเห็นว่าแม่ดูดูโทรศัพท์ดู
มาค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆได้จำได้
ค่ะแต่ว่าพากันมานี่ล่ะมาแต่เศร้าๆพุ่นเลย
คนขี่หลายๆนี่จำได้ขอบคุณหลายๆอันนี้ฝากติดตามน้องชายหน่อย
เอ้ยไหลยังไงนะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ช่วงโควิดก็เลยมาเที่ยวบ้าน
ค่ะ
ก็เลยชวนแกมาเป็นเพื่อนนะ
ครับผม
ค่ะ
คะอันนี้ช่องเจษดาชาแนลนะคะ
แต่แต่กี้เป็นอันของเจ๊แดงเนาะเจ๊แดงอะนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ก็นี่เป็นอันนี้
ค่ะ ถูกยี่บอกงวดที่แล้ว
บัวแม่เฮากะสิเบิ่งนี่เด้เบิ่งแต่โดนแล้วบ่กะบ่ได้ซื้อนะเห็นแต่เจิมกระเป๋านะเห็นแต่เจิมกระเป๋า
เอาบอก โอ้ อัน หนูนั่นตีถึงก็สามงวด
บ่
อ้าวหนูตีเลขถึงก็สามงวดแต่หนูซื้อไม่เคยถึงเลย งวดแรกหนูก็ซื้ออยู่แต่ว่า มันมันบ่ได้หลายนะเพราะงวดสองหนูตีตีถูกซื้อถูกแต่เขาคืนหนูก็บ่ได้เงินเลย
อ๋อเขาขึ้น
พองวดสามนี่ตัวเลขก็ตีถูกแต่ว่าก็ไม่ได้หมดทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าสองตัวเขาไม่ให้ใช่ไหม
จ้าจ้าให้แต่สาม
นั่นแหละสองตัวเขาไม่ให้ เขาอั้นเนาะแล้วทีนี้เขาก็มาจ่ายแค่ถึงครึ่งมั่งไม่ถึงครึ่งมั่งก็เลยก็เลยไม่ได้เอาแต่ว่า
จ้า โอ้
สามตัวเขาไม่ได้อั้นหนูถูกสามตัวอยู่
โอ้ถูกสาม
แต่ไม่ได้เยอะ นะ
ได้หลายแสนอยู่เนาะ สามโตบ่
มีไม่ได้หลายแสนปานนั้นเด้เพราะว่าไปเน้นตัวอื่นหลาย
โอ้
ค่ะ
เที่ยวเที่ยวนี้มีสามโตบ่
ไม่ได้ หาเที่ยวนี้เหรอคะ หนูหนูก็ว่ามีสามตัวอยู่แต่ว่ายังไม่ฟันธงชัดเจนแต่ว่าเท่าที่หนูมองในไอ้กระเป๋าหรือว่าอักขระยันต์น่ะ หนูก็มีตัวเลขที่บอกแฟนคลับอยู่ว่าเออหนูชอบตัวนั้นตัวนี้เนาะจากที่ถึงก็ถึงหนูก็ชอบไปนะ
จ้า
ตามใจตามใจตัวเองเนาะ
กระเป๋ามาเจิมนั่นแมวกระเป๋ามานั่นมาเจิม
อันนี้น่ะถ้ามาหาปู่เนาะที่สำนักสงฆ์นั่นเป็นเวลาน่ะเพิ่นเพิ่นอยากให้ดูเวลาหน่อยเพิ่นว่าเจ๊ตังทุกช่องนะที่มาทำข่าวช่วยลงเวลาให้ปู่ด้วย
จ้า
เพราะว่าปู่บอกว่าถ้าเก้าโมงถึงสิบสองนะคะ ก็คือจะเป็นเวลาทำพิธีกรรมเนาะ เอ่อมันช่วงแรกถ้าช่วงบ่ายก็จะเป็นสิบหกถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะนะคะ ประมาณนี้ตอนนี้คือต้องรอถึงสี่โมงแลง
จ้า
<laughs> แต่ว่าคันเพิ่นออกมาก่อนเพิ่นก็เฮ็ดอาจจะเฮ็ดให้ก่อนเนาะ ถามมาไหวเพิ่นเนาะ แต่ว่าเจ๊ตังเห็นอยู่ในอัน อักขระนั้นมือนี่เด้
จ้า
สำหรับวันนี้นั่น มีเลขศูนย์มีเลขแปดมีเลขหกมีเลขหนึ่ง
สี่ตัวเลย
หมายความว่าแล้วแต่จะจับเอาอันไหมอันนี้ตามเซนส์เฉยๆ
จ้า
แต่ละมือมันก็ไปบ่คือกันเนาะวันนี้ปู่เจิมรถแต่ละคันไม่เหมือนกันเลย ลายลายอักขระยันต์ไม่เหมือนกัน บางบางบางคันนี่จะเป็นแบบขึ้นขึ้นหมดเลยบางคันก็เป็นเหมือนดาวกระจายเห็นไหม บางคันก็มีนิดเดียวน่ะอันอย่างว่านี่ ก็ว่ารู้เนาะเฮากับเบิ่งแล้วก็คิดมโนเอาอะนะ เทื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภนะ <laughs> ก็ไม่รู้เลยแล้วแต่ว่าใครจะมีเซนส์เนาะ
เราเราเราบ้านบ้านเลขที่ของของวัดนี่บ้านเลขที่หยัง
อ้าวลืมถามซะละลืมเคยบอกอยู่เด้หนูก็ลืม ค่ะ แต่ว่าหนูหันมั่นใจว่าเลขงวดนี้น่ะ หนูมั่นใจว่าเลขงวดนี้น่ะ น่าจะมีนะ ตัวที่น่าจะมีน่ะหนูว่า
ตัวใด
เลขแปดเลขหกมาอีกแน่นอนเลย
แปดกับเลขหก
จ้ะ หนูคิดว่านะคิดว่า
แปดกับแปดกับวันเกิดอันนั้นเด้อ แปดกับวันเกิดรอสิ
หนูว่าเลขแปดกับเลขหกมันมาอีกอ่ะ
ไม่ยากละโต
ค่ะ แต่ว่าเลขเลขสองก็น่าน่าจะมีนะพูดถึงอ่ะบางบางอันก็มีเลขสองเลขแปดก็มี เขาเขาเบิ่งไปสักก่อนฮอดมึงเขาจังพิจารณาอีกนะคะ
เพราะว่าหัวผีคนไหนคักเนาะคนไหนอันนี้เนาะ
เพราะว่า จะจะไปดูเชื่อมกับไอ ไปเชื่อมกับไอที่ลายเซ็นอีกทีหนึ่ง
โอ้
เราดูตรงนี้ก่อนเนาะ
จ้ะ
พอดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะไปดูไออักขระยันต์นะไหมอ่ะดูดูอักขระยันต์ของรถแต่ละคันเนาะ แล้วก็จะไปดูของเอ่อที่ลายเซ็นปู่อีกรอบนึง คือเอาตัวเนี้ยมาพิจใส่กัน ดังนั้นในความคิดนะ เอามาพิจใส่กันซะก่อนแล้วก็คือ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเจ้าของตีออกมาสามงวดสาวก็มาถืองวดนี่แหละ ไม่ใช่ว่าตีออกตัวเลขถูกหมด
งวดนี้ได้สามตัวบ่
งวดบางคันได้สามตัวงวดนี้อันได้มาแล้วแต่ว่ามันหักอันยังไม่มั่นใจนะเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอยู่
จ้า
คือว่าเจ้าของกับสาวก็ถือสามตัวแหม นะคะ แต่ว่าแฟนคลับก็ว่าอยู่อันปู่เพิ่นเว้าว่าเจ๊ตัง เจ้านั่นเขาว่าเจ้าตีเลขถือมาคุงวดคุงวดได้เจ้าถืออยู่บ่เพิ่นว่า <laughs> บ่ได้ถือปู่สาวก็ถืองวดนี่ล่ะก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง ให้ถึงหลายๆเด้อนะสิจ้างนางรำมาสิสวยอันปู่กับย่าเพิ่นมักนะ พ่อปู่แม่ย่าตรงประตูอะ ถ้ามาไปขอพรเพิ่นก่อน ที่หนูเคยลงคลิปน่ะถ้าใครย้อนไปดูตรงที่แม่ค้ามาขายก๋วยเตี๋ยวที่ว่าได้หลายแสนน่ะ ข้าวก่อนน่ะวันนี้น่ะคนที่เข้ามาเอ่อเขายังบอกเลยว่าดูคลิปเจ๊ตังนี่แหละคนนั้นเขาบอกว่ามีแปดกับหกแล้วมันมาออกไง บางคนก็ไม่เชื่อไงค่ะ เพราะว่ามีแปดกับหกแล้วเขาก็โชคดีเห็นไหม
ที่ประตูที่ข้างล่าง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าดูคลิปเจ๊ตังนี่แหละเขาก็ถูกนี่
หมดมือไหว ถูกก็ว่ามี
ก็ธูปตรงนั้นก็ได้นะคะไปกราบไปกราบพระก่อนแล้วก็เอา
จ้าแค่ว่า
แล้วก็เอาธูปไปจุดตรงนั้น
โอ้เอาถูกนี่ไป
ได้ไปจุดได้แล้วก็ขอพ่อปู่แม่ย่า
เจ้าก็ไปเอามาเพื่อหมู่ก็ได้ เออเจ้าก็ไปเอามาเพื่อ
จ้ะ
น่าเจ้าทูบมันน่าเพื่อ
ขอให้โชคดีเด้อ
จ้า
เดี๋ยวจังคุยกันอีกเนาะ
พูดแล้วคุณแม่
ค่ะ
อันงวดนี้สามตัวสรุปดอกเจ๊ตังจักดอกจักดอก
นะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เก้าดอกค่ะ
คนละเก้า คนละเก้า
ค่ะ เก้าดอกนะถ้าจำไม่ผิดเนาะเก้าดอกนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ
วันนี้สามตัวสรุปคร่าวๆตัวตัวไหนค่ะ
คะ
สรุปคร่าวๆสาม
สามตัวเหรอหนูอ่ะ หนูอ่ะเอ่อ แต่หนูยังไม่มั่นใจมันมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นี่แหละแต่เลขแปดเลขหกเลขแปดกับเลขหกหนูมั่นใจอยู่ แต่ว่าหนูก็ซื้อเลขทะเบียนรถหนูกันไว้อยู่เลขทะเบียนรถหนูห้าเจ็ด สี่ห้าห้าเจ็ดมันชนมาสามรอบ แต่หนูซื้อกันไว้อยู่ก็หลายใบอยู่แต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเนาะ แต่แต่ว่า แยกเนาะอักขระยันต์เป็นยังซี่ น่ะนะอักขระยันต์เป็นยังซี่แล้วก็ฝันเป็นยังซี่ คือมันจะมีสามช้อยอะไม่รู้นะคิดเอานะคิดดูเอาเองอะนะ แล้วค่อยมารวมกันอะนะ ส่วนอักขระยันต์อะที่ปู่เจิมอะมันมีเลขเอ่อแปดเลขหกเลขศูนย์เลขหนึ่ง อันนี้มีสี่ตัว ส่วนเลขที่เกี่ยวกับเอ่อ รถน่ะรถหนูอะ โดนชนอยู่สามครั้งแต่ไม่เป็นอะไรสักครั้งเด้อแต่ไม่ได้ว่าชนเยอะ ชนนิดหน่อย สี่ห้าห้าเจ็ด อันนี้หนูก็ซื้อไว้อยู่ เยอะอยู่ แต่ว่าทีนี้ก็จะมารอลายเซ็นนี่แหละจะมาดูอีกทีหนึ่งกันไหมคะ เนาะ นะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่รอตัวเลขเนาะ ของบ้านดงเกลือนะคะของท่านสทเนาะให้ไปแล้วนะคะห้าหกหกเจ็ดสองเจ็ดและเจ็ดเจ็ดนะคะเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง
ฝากช่องเจษฎา Channel ด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวยังไงจะชวนไปด้วยเนาะว่างหรือเปล่า
ว่างครับ
ไปด้วยชัวร์นิดหนึ่งโอเคเนาะ
ช่วงนี้ว่างกลับมาเยี่ยมบ้าน
<laughs> ค่ะ นะคะท่านผู้ชมนะคะขอบคุณนะคะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ